สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้สุวรรณาได้นำรูปภาพของลูกแก้วเจ็ดสีที่มี 9 ดวงจิต
A cold inside
เป็นรูปภาพที่มี ความสวยความงาม
tore my mind,
ได้นำมา ให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะ
stole my peace. I prayed for ease but feared
คะ ซึ่งความเป็นมาของ ลูกแก้วเจ็ดสี
that my days were over.
สุวรรณาได้เล่ามาตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 แล้วนะคะ ต่อไปสุวรรณาจะนำเรื่องราวดีๆ
That emptiness
มา
is hard to pass.
เล่าให้ FC ทุกท่านได้รับ
To fill that gap,
ฟังกันอีก วันนี้ ก็ขอให้ชม
you need to open up.
รูปภาพสวยๆงามๆของลูกแก้วเจ็ดสี 9 ชีวิตไป
All your days are over.
ก่อนนะคะ สุวรรณาขอขอบคุณ FC ทุกท่านมาก ที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้
But you sent your light
ต่อไป จะได้นำเรื่องราว ดีๆมาเสนอมา
to be found now.
ให้ FC ทุกท่านได้รับ ชม
It's like my
วันนี้ก็ขอขอบคุณ
engines overflow,
FC ทุกท่านมาก สุดท้ายขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่
and I am fueled, it's time to go.
ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
We are in this rush, love in the fire.
ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ